Journey The Series แก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
โคตรสวยเลยเมื่อกี้เห็นปะ
เห็น มีแต่แบบป่าทั้งนั้นเลยอ่ะ
แล้วก้อนหินแบบดูดิดูดิดูดิ
ใครเป็นคนมาเจอคนแรกเนี่ย
เฮ้ยมันแบบ
Amazon Amazing
มัน Amazon Amazing มากนะจริง
ฟาดหน้า
ดูหินดูหินก้อนนี้ดิ นึกถึงเมื่อก่อนเลยอะสมัยตอนที่พี่อยู่ที่ยุคหินอะ Flintstone every Flintstone
น้องนิ่ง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 น้องไปเอ้ย
น้องนิ่ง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 น้องคูมามง
เฮ้
คูมามง
เฮ้
คูมามง คูมามงสิกาสิกาคูมามงมงมง เฮ้ยดูดู
โอ้
มันเหมือนกำแพงที่คนสร้างอะแต่จริงๆเป็นธรรมชาติสร้างเว้ย มันเหมือนพี่อะที่ธรรมชาติสร้างพี่ขึ้นมา
ธรรมชาติลงโทษมากเลย
อากาศน่านอนมากเลยอะหนูคิดว่าถ้ามีเสื่อปู
จงหลับ5 4 3 2 เป็นไงอายจงหลับ5 4 3 2โอ้โหอ๋อพี่เสกผิดภาษา จงตื่น5 4 3 2โอ้โห ไอ้นี่เล่นทุกอัน เนี่ย ตรงนี้นะ พอเรามานั่งตรงนี้แล้วพี่อยากจะให้ทุกคนแบบว่า ถ่ายรูปเก็บไว้เลยนะ เพราะว่ามันโอกาสน้อยมากที่จะได้มาตรงนี้ สวยมากและที่สำคัญ ถ้าเกิดเราไม่ได้มานั่งมองตรงนี้ด้วยตาตัวเองอะเราจะไม่รู้สึกเลยว่ามันจะสวยมันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้คือยังไงมันก็เก็บไม่หมดอะต้องใช้ตามองเท่านั้นเลย
ใช่แล้ว
พี่เกดเอาจริงๆ คือกล้องอะมันมาได้นะ แต่ว่าพอเวลาเรามาเที่ยวอะ หนูอยากจะบอกเลยว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตาเรา
ถูก
ตาเราเท่านั้นที่เป็น memory ที่ดีที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตาเราอะที่มองมัน เพราะว่าบางครั้งถ้าเกิดเรามัวแต่ม่วนอยู่กับการแบบ เฮ้ย จะถ่ายไม่ถ่ายอะไรเงี้ย เราอาจจะพลาดช็อตที่เด็ดที่สุด
ใช่ มันจะเป็นตาผ่านกล้องมันไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเองจริง
จริง
คือรูปภาพเก็บได้แต่ความรู้สึกอะมันต้องมาเจอเองจริง ๆ มันถึงจะรู้ว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดนี้
แล้วถ้าเกิดสมมติเนี่ยเราดูแค่แบบในภาพในแบบในโซเชียลในอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ฟินเท่ากับมาเห็นด้วยตัวเอง
ใช่ ตอนนี้แบบพี่ฟินมากหน้าพี่ฟินมากเลย
โอ้
อยากจะแบบ
เบอร์นั้นอย่าเบียดอย่าเบียดอย่าเบียด สุดยอดมากอ่ะ คือแบบ เราแบบอยู่ในกล้องอ่ะมันไม่สวยเท่าตาเปล่าจริงๆหนูพยายามถ่ายรูปให้มันสวยเหมือนในลูกตาหนูเห็นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ไม่ได้ไม่ได้
มันทำไม่ได้อ่ะ
มันไม่มีทาง
ถึงเราจะถ่ายเป็นพาโนมันก็ไม่ได้
สวยมากจริงๆ ดีใจอย่างหนึ่งคือที่ต้นไม้มันยังเขียวอยู่อย่างเงี้ยแล้วขอให้มันเขียวอย่างนี้ต่อไปอ่ะ
พี่จะบอกว่าปกติแล้วอะเวลาเราเห็นท้องฟ้าสวยๆเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยท้องฟ้ามันสวยว่ะแต่วันนี้เป็นวันแรกที่พี่รู้สึกว่า พื้นสีเขียวอะสวยกว่าท้องฟ้า
ขนลุก
โอกาสมันน้อยมากที่จะได้เห็นแบบนี้จริงๆรู้สึกอย่างนั้นจริงๆปกติพี่ชอบ่ถ่ายรูปท้องฟ้านะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าแบบ
ใช
พื้นสีเขียวมันสวยกว่าท้องฟ้าว่ะ
แล้วคือมองไปอ่ะก็ไกลสุดลูกหูลูกตาเป็นสีเขียว
ตอนนี้หนูมองไปไกลสุดลูกหูลูกตาฝนใกล้มาแล้วลูก
ไปไปกันดีกว่า เดินเดินทางดีกว่า ค้นค้นหาอะไรใหม่ ออกไปลองพบ ออกไปตามหา ชีวิตยังมีเรื่องราวมากมายให้เราได้เที่ยวไป ไปดูของใหม่ๆ ไปกินของแปลกๆ นอนดูดาวนอนตีพุงตระเวนไปทางโน้นตระเวนไปทางนั้น ชีวิตนี้ช่างสุขสันต์ไปเที่ยวด้วยกันในเมืองไทย
บางครั้งการเดินทางมันก็เหมือนกับความรัก เราไม่มีทางรู้เลยว่าปลายทางจะจบลงตรงไหน แต่พอเรื่องราวระหว่างทาง ต่อให้วันหนึ่งมันจะต้องจบ มันก็ยังคงเป็นความทรงจำที่งดงามอยู่ดี
จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงปั๊บปั๊บปั๊บไปกัน จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงแก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย
โปอ่ะโป
เฮ้ย ไข่มุกเป็นอะไรมานี่
หนูกลัว
เดี๋ยวนี่กลัวจริงๆเหรอ
เฮ้ยมาดูมานี่วิวสวยมาก ค่อยๆเดิน มองข้างล่างมองข้างล่างไว้
มองข้างล่างไว้
มันใสมองข้างล่างไว้มันใสเร็วมองข้างล่างไว้
มองข้างล่าง เขาไม่ให้มองข้างล่างเขาให้มอง
เอาเหรอ
หนูต้องหลับตาไว้
อ๋อเอมานี่แล้วเอ
โอ้เอ
ตึง ตึงตึง
จากน้ำมาแล้วเวลา
ตึงตึง ตึง
เย็น
เดี๋ยวนี่คือกลัว
ตึงตึง
เดินดีๆเหรอวะถึงแล้ว
นี่ไง
มองข้างล่างไว้มองข้างล่างไว้
บอกเขาไม่ให้มองข้างล่าง
มันพื้นมันใสมองข้างล่าง
เขาอ่อนเหรอสวยไหม
โอ้ย สวยสุดยอด
รู้สึกคุ้มไหมที่เรานั่งรถกันมาไกลๆที่เราแบบเดินทางมาถึงหนองคายเพื่อมาดูตรงนี้พี่จะบอกว่าลองดูดีๆนะ
สวยที่สุดในโลก
มีเกาะกลางแล้วก็แม่น้ำโขงตรงนี้เป็นมุมเดียวที่เห็นที่เป็นรูปตัววายด้วย
แล้วที่เนี่ยเขาบอกว่าทททยกให้เป็นแบบ Dream Destination
ขออีกที
Dream Destination
ขออีกที
Dream Destination
โอเคมันต้องอย่างนั้น
คือเป็นเส้นทางในฝันเพราะว่าระหว่างทางที่มาก็แบบสวยมากคือแบบว่า
สวยข้างทางเป็นต้นไม่้แล้ววันนี้หมอกแบบอยู่นานกว่าปกตินะเพราะเขาบอกว่าจริงๆแล้วประมาณ
ใช
7:30 หมอกจะหมดแล้ว
ก็พอฝนมันตกมันก็จะเป็นแบบนี้
เซลฟี่กันดีกว่าไหม
ยินดี
กับหมอก
ไม่น่าทำไมเขาถึงให้เป็นสถานที่ unseen อ่ะ
เอากล้องอาย
สวย
โอ้ย
น้องไม่หัวร้อนสิลูก
เปลี่ยนบีดอีกแล้ว
1 2 3 4
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอเชิญร่วมงานเทศกาลท่องเที่ยวเมืองไทย ณ สวนลุมพินี กรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ 25-29 มกราคม 2560 ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ชมฟรีตลอดงาน ร่วมสนุกตอบคำถามกับรายการ Journey The Series ลุ้นรางวัลแท็บเล็ต Samsung Galaxy View จาก AIS 4G Advanced คำถามประจำสัปดาห์นี้ จุดเด่นสุด unseen ของภูสิงห์แหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดบึงกาฬคืออะไร พิมพ์ J1 ผาปลาวาฬ พิมพ์ J2 หินสามวาฬ ส่ง SMS คำตอบมาที่ 4141666 ประกาศผลผู้โชคดีทาง Facebook Journey The Series และที่เว็บไซต์ www.journeytheseries.com
สวยไหม
โอ้ยสวยสุดยอด
อันเนี้ยเขาเรียกว่า bar slope แคมโขง
พี่ไปแจมกันเถอะอยากไปเต้นกับพี่ๆอ่ะไป
Journey The Series แก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย
จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงปั๊บปั๊บปั๊บไปกัน จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงแก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย